สวัสดีค่ะ นี่คือ Minerva Special นะคะ มาแบบพิเศษพิเศษกันในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีสำหรับคลิปนี้นะคะ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราเช็คเรตติ้งคนในช่องหลายๆคนที่เข้ามาโทรคุยทั้งทางการดูดวง แล้วก็เรื่องของการ coaching ด้วยนะคะ ก็เหมือนตั้งแต่เปิด ตั้งแต่เปิดกลุ่ม หนึ่งสองหนึ่งสอง เนาะ ห้องเรียนมิติที่ห้าไป มันก็เหมือนมี feedback หลายอย่างที่หลายๆคนพยายามจะเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการเข้าห้องเรียน ซึ่งเหมือนเขาให้เราคัดด้วยการแบบเช็คจากหน้าไพ่นะคะ ว่าเออมีอะไรที่ติดอยู่สำหรับการเข้าห้องเรียนไหม ซึ่งจริงๆเราอยากให้เข้าทุกคนนะ แล้วก็รู้ว่าทุกคนที่เข้ามาถามอะยังไงก็ได้เข้าแน่ๆ แต่สิ่งที่เหมือนเขาให้เช็คเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการให้โอกาสในการไปเพิ่มเติมจุดไหนสักจุดหนึ่งที่อาจจะเหมือนติดติดขัดขัดในเส้นทางของการเดินทางเข้าสู่การเรียนรู้มิติที่ห้า ซึ่งบางคนก็ไม่ได้ติดอะไรที่มันดู ดูเหมือนจะยากนะ คือจริงๆมันติดเรื่องเดียวกันแทบทุกคนเลยด้วยซ้ำ คือติดในเรื่องของการเข้าใจตัวเองแล้วก็กรอบของการแบกรับชีวิตในสังคมมากเกินไป มันก็เลยเหมือนพอเราแบบเช็คจากการดูดวงจากการโคชชิ่ง หลายๆคนที่เข้ามาในการทักทายคุยกันกับ Minerva ช่วงนี้ค่ะ จะมีในเรื่องของการติดเกี่ยวกับการรู้จักตัวเอง การยอมรับตัวเอง การเข้าใจความเป็นตัวเอง และอนุญาตให้ตัวเองเป็นตัวเองอย่างแท้จริง แล้วสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้เรานึกถึงช่วงที่เราแบบจะเข้ามาเส้นทางนี้ใหม่ๆ ช่วงนั้นคือเหมือนตีกับตัวเองเยอะมาก คือทะเลาะกับตัวเองหนักมากว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าความรู้สึกแตกต่างที่เรามีในสังคมกับความรู้สึกที่เหมือน เหมือนสังคมมันดูแปลกๆ มันดูเหมือนมันไม่เหมือนที่เราเคยคิดเอาไว้ หรือว่าที่คนอื่นเขาบอก มันมีบางอย่างที่อยู่ในใจเราที่มันสับสนมากๆในช่วงนั้น แล้วเราใช้เวลาแกะตัวเองอยู่เป็นปีเลยนะคะ คือมันใช้เวลาเป็นปี ทั้งที่มันเหมือนมันจะไม่ ไม่ได้ยาก แต่มันใช้เวลานานมาก จากการที่เราเหมือนวิ่งเข้าวิ่งออกที่นู่นที่นี่ เหมือนกบที่กระโดดไปกระโดดมา พยายามหาหนองน้ำเป็นของตัวเอง ไปธรรมะก็แล้ว ไปจิตวิทยาก็แล้ว วิทยาศาสตร์ หนังสือ มาทุกแขนง แล้วก็พยายามหาว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวเอง ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงติดกรอบแปลกๆ ความคิดแปลกๆ แล้วหาคำตอบในจุดนั้นไม่ได้สักที พอแกะไปแกะมามันก็เลยทำให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วเราไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ยอมรับสิ่งที่เราอยากจะเป็น ซึ่งสิ่งนี้ตอนแรกคือสงสัยตัวเองหนักมากว่าทำไมเราถึงไม่ยอมรับ ทำไมเราถึงไม่อนุญาตให้ตัวเองได้เป็นตัวเอง แล้วมันก็จะมีเรื่องกรอบต่างๆที่อยู่ทางโลกเข้ามาตีกันในหัวว่าเออ เธอเป็นแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่ามัน มันผิดกับสิ่งที่คนอื่นสอน ความคิดคนอื่น ความเชื่อคนอื่น การสำนึกรู้คุณ การขอบคุณ การเคารพ การกตัญญูสารพัดอย่างที่มัน มันเป็นเหตุผลที่ดูไม่สมเหตุสมผลเลย แล้วเราไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงติดจุดนั้นได้ แล้วทำไมหลายๆคนถึงติดจนเป็นเรื่องปกติ แล้วเหมือนเวลาไปขอคำปรึกษาหรือไปคุยกับใคร เขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะเชื่อที่เราจะทำตามที่เราควรจะเป็น แต่ใจเราตอนนั้นโคตรไม่ปกติอะ ใจเราแบบเฮ้ย มันแปลก มันเพี้ยน แล้วเราควรจะเชื่อใครดีระหว่าง เชื่อใจเราที่แบบเราอยากจะเป็นสิ่งนั้นกับเชื่อสังคมที่บอกว่าเราไม่ควรจะเป็นอะไรเลย แล้วมันก็มีหลายครั้งที่เหมือนช่วงเวลาที่เราแกะตัวเองอะมันแน่นอนแหละ คือมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึก มันเจ็บ มันทรมาน มันเหมือน มันเหมือนเรารู้สึกเหมือน เราไม่เคยเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงเลย ในระยะเวลาตั้งแต่เกิดยันโตมาจนถึงทุกวันนี้ เรามีความรู้สึกแบบเฮ้ยเราเอาเวลาไปทิ้งน้ำที่ไหนมาอยู่ตั้งนานเนี่ย เราเอาเวลาไปเรียนหนังสือไปพัฒนาตัวเองไปทำอะไรก็ไม่รู้แต่เรารู้ทุกอย่างยกเว้นรู้จักตัวเอง เราไม่รู้เลยว่าตัวเราเป็นใคร เราไม่รู้เลยว่าเราอยากจะทำอะไร เราไม่รู้เลยว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเพื่ออะไร คือช่วงนั้นก็เหมือนเข้า Dark Night of the Soul บ่อยมากอะ จนเหมือนเป็นแบบ เป็นเรื่องปกติที่เราจะมีความแบบดิฟในหัวใจตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้ว มันก็ใช้ช่วงเวลาที่เหมือนแกะตัวเองบ้าง หยุดพักบ้าง ไปหาเส้นทางของตัวเองบ้าง คือมันใช้เวลาจริงๆเกินปีนึงด้วยซ้ำนะ คือมันเหมือนมันมีจุดที่มันแบบหักเหมาเรื่อยๆอะ แล้วจนช่วงที่เราทนไม่ไหวจริงๆแล้วอะ หาเหอะ หาเหอะ อะไรคือตัวฉัน ฉันคือใคร ฉันเป็นอะไรกันแน่ ใช้เวลาแกะอยู่เป็นปีนะ ในช่วงเวลาที่จะมาหาว่าแบบอะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่ฉัน อะไรคือสิ่งที่เป็นฉัน แล้วมัน มันเหมือนมันแปลกๆอ่ะ มันแบบจะเข้าไปศาสตร์ไหนมันก็เหมือนจะไม่ใช่สักอย่าง มัน แต่มันก็ได้นะอย่างละเล็กอย่างละน้อยที่มันพอจะเอามาประยุกต์ได้ จนสุดท้ายคือแบบเรา เราก็วางทุกศาสตร์ที่เราไปเรียนมาลง คือเสียไปเป็นแสนเลยนะ แบบแสนสาหัสด้วยอาการอารมณ์ความรู้สึกช่วงเวลา จิตก็แบบ คือชีวิตมันดูปกติ แต่เวลาที่ถามว่าฉันเป็นใครเนี่ยมันดูไม่ปกติ มันดูแบบ เออ มันไม่มีคำตอบอะ มันหวงเหวงยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนบ้านที่ข้างในมันไม่มีเสาไม่มีอะไรเลย มีแต่บ้านข้างนอกที่ดูเป็นแกนๆ แล้ว ช่วงเวลานั้นคือเหมือนเราเราวางทุกศาสตร์ที่เราเรียนมาแล้วเราก็บอกว่าเออ ไม่เป็นไรถ้ามันจะไม่ได้คำตอบก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็คุยกับตัวเองอะพอแบบตัดสินใจวางทุกอย่างแล้วนั่งคุยกับตัวเอง คือมันกลายเป็นอะไรที่มันเก็ต มันเก็ตมากขึ้น มันเห็นชัดขึ้น จริงๆจะบอกว่าไอ้ศาสตร์ที่เราเรียนมา มันก็ทำให้เราเห็นบางส่วน แต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นของเราอะมันเหมือนเราไปยืมชาวบ้านเขามาทีละนิดทีละหน่อย แต่พอแบบจะมาตกผลึกเป็นเรื่องตัวเองมันยังไม่ใช่ จนเราสุดท้ายต้องมานั่งคุยกับตัวเองแล้วถามว่าเออ ชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง <laughs> มีอะไรบ้างที่รู้สึกติดค้างอยู่ในใจแล้วเออยอมรับกับสิ่งที่เรารู้ว่าเออเรา เราไม่ได้สวยงามนะ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้เราเป็น ไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ้ยมันต้องแบบตั้งโจทย์เอาไว้ว่าชีวิตมันต้องเพอร์เฟกต์แบบไหนอะ คือเราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นด้วย <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยากไปเพื่ออะไร แล้วมันมีหลายอย่างที่เป็นคำถามในใจที่มัน ก็งงๆอะค่ะว่าเออถามไปทำไม แต่ว่า พอถามแล้วมันมันก็ได้คำตอบที่มันประหลาดกว่าคำถามอีกนะ คือเราถามว่าเราเป็นใครอะแล้วคำตอบก็คือ เรา ไม่ใช่ตัวเราตอนนี้ เราไม่ใช่ คนที่จะมา มองชีวิตแบบ ที่โลกเขาสอนเรา เราไม่ใช่คนที่จะชอบในสิ่งที่โลกเขาบอกว่ามันดี ซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความแบบ พยายามกับชีวิตมาโดยตลอด พยายามในสิ่งที่ตัวเองรู้ว่าตัวเอง ไม่ได้ชอบและไม่รู้จะพยายามไปทำไม แต่กรอบเขาบอกว่าพยายาม เราก็ทำตามสังคมไป ทำตามครอบครัวไป ทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่มันก็ยังไม่ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราไม่ไม่เคยได้เข้าใจความเป็นเราอย่างแท้จริง เราไม่เคยได้ถามว่า เราเป็นตัวเองให้มันดีกว่านี้ได้ไหม เราเป็นตัวเองให้มันดี กว่าการเป็นคนอื่น ที่มันดูดีอะ คือการเป็นตัวเองในแบบที่คนอื่นเขาบอกแล้วมันดูดี กับการเป็นตัวเราที่มันอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ เราโอเคกับมัน เหมือนตอนนั้นแบบชั่งใจหนักมากว่าเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดี เอาไงดี จะเข้าสู่มิติที่ห้าดีไหม หรือจะลงมาอยู่มิติที่สามเหมือนเดิมดี แล้วมัน มันเจ็บปวดมากเวลาที่เรา ต้องตัดสินใจว่า เรา เราต้องเลือกเส้นทางไหนสักทางหนึ่ง แต่ว่าช่วงที่แบบแกะตัวเองเนี่ยโคตรเจ็บปวดเลยแบบโอ้โหชีวิต อะไรคือฉัน <laughs> ฉันคือใคร มันเหมือน มันเหมือนเราเกิดมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะที่ ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม แต่พยายามทำตัวให้มีคุณค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นได้แล้วอะ แต่ไม่รู้จริงๆว่า คุณค่านั้นเป็นไปเพื่ออะไร แล้วเราเชื่อว่าหลายคนที่เข้า Dark Night of the Soul ช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณอะคือเจอมาเยอะ กว่าจะมาเจอช่องเรานี่ไม่น่าจะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตแบบปกติได้อะคือเหมือนคือมันต้องเปลี่ยนอะไม่งั้นคงไม่เข้ามาเจอช่องนี้ไม่มีทางเลย เพราะว่าจากที่คุยกับหลายๆคนที่ดูดวงด้วยทั้งที่โค้ชด้วย เรารู้ว่าทุกคนแบบสาหัสสากรรจ์ไม่ต่างจากเราในช่วงเวลานั้นเลย แล้วเรารู้ว่าหลายคนคือติด ติดโจทย์ในการ แกะอัตตาตัวตนเก่าๆ ติดโจทย์ในการยอมรับ ตัวตนที่แท้จริง ติดโจทย์ในการต้องแงะตัวเองออกจาก ความกลัว ที่จะแปลกแยก ความกลัวที่จะอกตัญญู ความกลัวที่จะถูกด่าว่า ความกลัวที่จะถูก จิตวิญญาณและอัตตาตัวตนของตัวเราเองประณามตัวเองว่า เรา เรามันแย่ คือเราไม่เหมือนชาวบ้าน ทำไมเราไม่ทำตัวให้มัน ดูดีในแบบที่สังคมเขาต้องการล่ะ นั่นคือโจทย์แรกของการ เลือก เลือกเส้นทางของตัวเอง สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะเข้ามาถามแต่ยังไม่เข้าถึง การเข้ามาสู่ห้องเรียนมิติที่ห้าได้ เพราะว่า มันติดอะ มันติดโจทย์ที่คุณติดแพทเทิร์นสังคม แล้วคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข และเป็นตัวเองอย่างแท้จริง แล้วเรา เราก็ต้องบอกคุณว่าแบบ เออ คือเราอยากจะให้ทุกคนเข้าห้องเรียนมิติที่ห้าง่ายๆอะ แต่เราก็รู้ว่า Higher Self เขาต้องการอะไร และเขาอยากจะให้ทุกคนมี ขาที่มั่นคงด้วยตัวเอง และมันไม่มีใครหรอกนะที่จะมานั่งดูไพ่ให้คุณฟรีๆทุก ครั้งที่คุณมาถามว่าคุณพร้อมจะเข้าห้องเรียนมิติที่ห้าหรือยังคะ แล้วคุณต้องพัฒนาอะไรเพื่อเข้าห้องเรียนมิติที่ห้าคะ คือทุกคนน่ะที่มาถามอะ เราถือว่าเข้าห้องเรียนมิติที่ห้ากันทุกคนนะคะ เราไม่เคยปฏิเสธใคร แล้วเรารู้ว่าทุกคนที่เข้ามาถาม คือคนที่จะอยู่ใน เส้นทางนี้อย่างแน่นอน แต่จุดที่คุณติดน่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรั้งตัวเองเอาไว้ แล้วคุณจะก้าวขาเข้ามาได้อย่างครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วสุดท้ายคุณจะออกไป ด้วยความไม่เข้าใจ และไม่ยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณภายในของคุณ ซึ่งสิ่งนี้เวลาอ่านไพ่มันเห็น แต่เราก็ไม่ได้พูดทั้งหมด เพราะมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับการพัฒนาจิต แต่คือเวลาที่เราต้องแบบมองเห็นคนที่เหมือนเคย เคยอยู่ในเส้นทางที่ตัวเองเคยอยู่อะ เราก็เข้าใจนะว่ามัน มันไม่ได้ง่ายหรอก มันไม่ได้ง่ายที่คุณจะค้นพบแสงสว่างภายในตัวเองโดยการแบกอัตตาตัวตนแล้วก็คำตัดสินของคนทั้งโลกไปพร้อมๆกัน แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายที่คุณจะรู้วิธีการวาง เพราะเราก็ใช้เวลาเป็นปีอะ <laughs> กว่าจะแกะออกมาได้ทีละจุด แล้วมัน มันทำให้เราเห็นแพทเทิร์นของวิธีการที่จะเข้าใจตัวเองในแบบของการเป็นตัวเองจริงๆ ซึ่งสิ่งนั้นมันติดอะไรบ้าง แล้วมันก็เหมือนเราได้ keyword ที่อยู่ในใจว่าเราต้องทำคอร์สแล้วล่ะ แล้วทุกครั้งที่ Higher Self เขาจะผุดอะไรขึ้นมาในใจ เขาไม่ค่อยให้เวลาเราในการวางตัวสักเท่าไหร่เลย ใช้ระยะเวลา สองสาม วันแล้วเปิดคอร์ส <laughs> แม่เจ้า เออ แล้วก็เหมือนแบบ คือมัน มันมีเลขเจ็ดที่ผุดขึ้นมาว่า เออ มันก็เหมือนกับห้องเรียนมิติที่ห้าแหละ หนึ่งสองหนึ่งสอง อันนี้ก็ผุดเลขเจ็ดขึ้นมาในใจว่า เออ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ในความหมายของ Angel Number มันคือการพัฒนาการเรียนรู้ และมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องก้าวย่างสู่การเรียนรู้ ซึ่งมันสำคัญมากในการปลดอัตตาตัวเอง ตราบใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรารู้แล้ว หรือเรา เราหยุดการเรียนรู้อะ มันคือการถอยหลังกลับทันทีเลย เพราะว่าทุกอย่างที่เรารู้แล้ว มันเป็นสิ่งที่สมองเราเชื่อ แต่หัวใจเรายังไม่เคยรู้อะไรเลย จิตวิญญาณของเรา แก่นแท้ของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่คำพูดของมนุษย์จะอธิบายได้อะ มันคือสิ่งที่มันรู้แล้วรู้อีก พัฒนาแล้วพัฒนาอีก เพราะไอ้สิ่งที่เราเป็นตัวตนที่สูงกว่าของเรา Higher Self ของเราเขา เขามีศักยภาพเยอะกว่าเรามากๆ ซึ่งเราลงมาอยู่ในโลกเนี่ยเป็นตัวดอยอะไรก็ไม่รู้ที่ ศักยภาพแบบนิดเดียวอะ แล้วความทรงจำก็หายไปหมดอะ แล้วเหมือนเป็นอัลไซเมอร์อะ ลืมทุกอย่าง แล้วต้องมาเรียนรู้ใหม่ ต้องมาถามตัวเองใหม่ว่าฉันเป็นใคร ไอ้ฉันที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่เกิดยันโตเนี่ยมันก็ไม่ใช่ฉันจริงๆ แล้วตกลงเป็นใครวะเนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนพอเราคิดว่าเรารู้อะในจุดหนึ่ง แล้วมันติดอัตตา ติดตัวตน ติดอีโก้ มันจะทำให้เราไม่สามารถพัฒนาไปสู่คุรุที่สูงกว่า คนที่รู้กว่า คนที่ช่วยเราได้มากกว่านี้ คนที่จะพาเราไปได้ไกลกว่านี้ เราก็จะไปไม่ถึง higher self ของเราด้วย เพราะพอเราติดอัตตาปั๊บ มันก็จะบล็อกเส้นทางของการตื่นรู้ไปโดยอัตโนมัติ การเรียนรู้จึงไม่มีวันหมด ไม่ว่าคุณจะรู้มาแค่ไหนแล้วก็ตามที การเรียนรู้จึงเป็นสิ่งที่รู้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะงั้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็เลยเป็นรหัสปลดล็อกในการสร้างคอร์สนะคะ ตระหนักรู้ตัวตน Awareness มันเหมือน การที่เรารู้จักตัวเอง ในแบบที่เราคิดว่าเรารู้แล้วอะ มันยังรู้ไม่สุด มันยังรู้ไม่จริง มันยังไม่มีความสุขกับการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าตราบใดก็ตามที่คุณยังรู้สึกว่า คุณเหนื่อยกับชีวิต คุณไม่มีความสุข คุณไม่รู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร คุณใช้ชีวิตไปทำไม คุณอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อเป็นใคร ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับชีวิต และคุณท้อแท้กับชีวิตตลอดเวลา อะไรก็ไม่เคยได้ดั่งใจ ชีวิตมันไม่เคยดีอย่างที่คุณคิดไว้สักที แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ความ ไอ้คำว่าชีวิตที่ดีเนี่ย มันต้องแค่ไหน ถ้าเปรียบเป็นการเงิน จะมีสักล้าน ทำไมพอมีแล้วก็ไม่สุขใจ จะมีสักร้อยล้าน ทำไมพอมีแล้ว มันก็ยัง ขาดขาดเกินเกิน หรือคุณต้องมีสักพันล้านหมื่นล้าน อะไรคือชีวิตที่คุณอยากจะเป็นกันแน่ สิ่งที่โลกบอกคุณหรอ หรือมันควรจะเป็นสิ่งที่ใจคุณต้องการ แล้วใจคุณจะต้องการอะไร คุณจะรู้ได้ยังไง ถ้าคุณยังยึด กับสิ่งที่โลกบอกคุณอยู่ คุณจะเป็นตัวเองได้ยังไง ถ้าคุณไม่รู้จัก ว่าการเป็นตัวเองจริงๆ มันต้องเป็นยังไง เพราะงั้นคอร์สนี้อะค่ะ มันเหมือนเราทบทวนกลับไปช่วงเวลาที่เรา ค้นหาตัวเอง แบบดิฟมาก โหดมาก เหนื่อยมาก เออ แล้วก็เหมือนเผชิญหน้ากับหลายๆอย่างที่ ที่เราต้องแบบยอมให้คนอื่นมองเราแปลกอะ เพราะเราก็รู้ว่าไอ้ที่ปกติของเขามันก็แปลกสำหรับเราในตอนนี้อะ ไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าปกติเราว่ามันแปลก แต่เวลาที่เราจะแปลกคนอื่นชอบมองว่าเราผิดปกติ แล้วมันก็มีหลายอย่างที่ช่วงนั้นแบบต่อสู้ทั้ง ทั้งกับตัวเองที่อยู่ข้างในอัตตาตัวเอง ความหล่อหลอมที่ตัวเองสร้างมา ความเชื่อที่ตัวเองฝังมา <laughs> จิตใต้สำนึกที่ตัวเองเลือกมาเองทั้งนั้น แล้วก็สู้กับสังคมด้วย เพราะว่าช่วงเวลาที่เรา เราเหมือน เหมือนต้องการแบบ ชัดเจนกับตัวเองอะ มันจะมีสิ่งที่เข้ามาทดสอบจิตเราอยู่บ่อยๆ แล้วสิ่งนี้มันจะงงมาก ถ้าคุณไม่มีแพทเทิร์นในการแยกระหว่าง จิต จิตเดิมแท้ของคุณ กับสิ่งที่โลกสอน เพราะงั้นคอร์สเนี้ยทุกอย่างที่เราลุมสกรรมกับชีวิตตัวเองมาตลอดในช่วงเวลาของการแกะตัวตน คือมันมารวมอยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดเลยอะ แล้วอยากบอกว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาเป็นปีหรือมากกว่านั้น แล้วคุณไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนเหมือนที่เราผ่านมา แล้วคุณไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องทรมานหนักมาก เพราะว่าคุณจะเข้าใจว่า ไกด์ไลน์ในการเดินเพื่อเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันต้องแกะอะไรทิ้งบ้าง มันต้องเข้าใจอะไรบ้าง แล้วมันต้องโอบรับและยอมรับ กับอะไรบ้าง เหมือนคุณจะโดนแบบ เปิดไฟให้ห้องสว่างขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่า ในห้องมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องเห็น เพราะในช่วงที่คุณอยู่ในคืนวันอันมืดมิดทางจิตวิญญาณ มันจะเหมือนมืดแปดด้านไปหมดนะ คุณจะกลับไปหาอะไรที่เป็นโลกเดิมของคุณ คุณจะไม่ ไม่รู้สึกอินกับมันอีกแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นคำสอน ศาสนาประเพณี ผู้คนรอบข้างพ่อแม่ ทุกสิ่งที่ที่คุณเคยเชื่อมันจะถูกเปลี่ยนกรอบความคิดและตั้งคำถามกับชีวิตใหม่ทั้งหมดว่า ไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มามัน มันใช่จริงหรือเปล่า แล้วอะไรมันคือใช่ ไอ้ที่ใช่สำหรับตัวเรามันคืออะไร มันไม่สามารถเป็นอะไรที่ใช่แบบองค์รวมของสังคมได้อีกต่อไปแล้วอะ มันต้องเป็นใช่ที่พิเศษ ใช่ที่เป็นใช่สำหรับฉันจริงๆอะ คือมันเป็นสิ่งที่คุณแบบ ต้องเผชิญอะว่าการที่คุณจะต้องทิ้งตัวตนเก่าๆเพื่อเป็นตัวเองอย่างแท้จริงอะ คุณต้องเผชิญอะไรบ้าง คือมันจะอยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดละ เราหวังว่าการทำคอร์สตรงเนี้ยมันจะช่วยให้หลายๆคนที่ติดในเรื่องของการดึงกลับ ไปสู่ตัวตนที่เจ็บปวดรวดร้าว ตัวตนที่ต้องติดกรอบมิติที่สาม มันจะช่วยคลาย และเป็นเหมือน ยันกันภัยที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องเดินยังไงในก้าวแรกของการ ตื่นจาก การไม่รู้จักตัวเอง ถ้าวันนี้คุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณมีคำถามกับชีวิตขึ้นมาว่า คุณรู้จักตัวเองจริงหรือยัง แล้วไอ้ที่คุณรู้จักเนี่ย มันใช่ตัวคุณ หรือเป็นสิ่งที่คนอื่นเขา บอกให้คุณเป็น คิดว่าคอร์สนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะคะ เพราะบางครั้งเราก็เชื่อว่าเรารู้ดี รู้แล้ว แต่เวลาที่จะตอบคำถามอะไรที่มันลึกซึ้ง กับตัวตนของเราจริงๆ เรากลับตอบไม่ได้อะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เรามีความสุขจริงๆกับอะไร เราคิดว่าเรามีความสุขกับการเงิน หาเงินให้ตาย โอ้ไม่เห็นมีความสุขเลย เราคิดว่าเรามีความสุขกับความรัก แต่มันก็ไม่จีรังอะ ใครที่ฟังพอดแคสต์รักไร้เงื่อนไขนะคะ อี พี แรก น่าจะเข้าใจว่าจริงๆแล้ว มัน คำว่ารักเนี่ยมัน มันไม่ใช่แบบที่โลกสอนเราอะ มันไม่ใช่แบบที่เราจะต้องวิ่งหาใคร เพื่อซักเซสกับความรักความสัมพันธ์ เราต้องเกาะขากันไว้ เพื่อไม่ให้หลุดจากคำว่าโซเมท เนื้อคู่ มัน ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขในความรักอย่างแท้จริง เราต้องตั้งคำถามให้ชัดกับชีวิตนะคะว่า เรารู้จักตัวเองดีแค่ไหน และเราเป็นใคร เป็นตัวเราเองจริงๆหรือยัง หรือเป็นสิ่งที่โลกบอกให้เราเป็น และเมื่อคุณกล้ายอมรับว่า คุณยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นคือก้าวแรกที่พิเศษมาก และสำคัญที่สุด ที่คุณจะเข้าสู่เส้นทางของการตื่น และการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราจะไม่มีวันได้รู้สิ่งที่เราควรรู้เลย และคอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่อยู่ใน Facebook กลุ่มปิดอีกเช่นเคยนะคะ ก็เปิดรหัส เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เลขเจ็ด <laughs> Angel Number นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราแกะสิ่งที่เราเผชิญมาตลอดปีกว่ากับเงินอีกหลายบาท และก็ระยะเวลาอีกยาวนานที่เราวิ่งเข้าวิ่งออกสารพัดทฤษฎีสารพัดวิชาการสารพัดองค์ความรู้ สารพัดกูรูมาอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็คอร์สนี้คิดว่ามันเป็นแค่คอร์สแรกที่จะช่วยให้คุณชัดเจนในเส้นทางของมิติที่คุณจะเลือก เพราะการเลือกมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ การที่คุณจะเลือกเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่คุณจะเลือกน่ะปลายทางมันน่าจะเป็นยังไง แล้วการแกะตัวเองเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณจะชัดเจนมากๆว่าคุณพร้อมจะออกไปจากตัวตนที่ไม่ใช่คุณแล้วหรือยัง หรือคุณรู้สึกว่าเส้นทางนี้มันยังไม่ใช่เวของคุณ คอร์สนี้จะตอบทุกอย่างในใจคุณ ในช่วงเวลาระหว่างการเลือกก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ ในช่วงเวลาระหว่างการเลือก เลือกตัวตนของคุณ ว่าคุณพร้อมจะมีอิสรภาพจากชีวิตเดิมๆ ในกรอบจำเจที่คุณยึดติดกับจิตใต้สำนึกเก่าๆ จากแพทเทิร์นสัญญาเก่าๆที่คุณจำได้หมายรู้ หรือคุณพร้อมจะมีอิสรภาพ แล้วไปค้นหาตัวฉันในรูปแบบที่เป็นตัวคุณเอง และจิตวิญญาณภายในของคุณอย่างแท้จริง คอร์สนี้จะให้คำตอบกับคุณได้นะคะ ว่าคุณติดอะไร ถึงทำให้คุณไม่เข้าใจตัวเอง ไม่สามารถเป็นตัวเอง ไม่สามารถดิ้นรนหลุดออกจากกรอบที่สังคมตีเอาไว้ให้กับคุณ และสิ่งนี้ยังเป็นแค่คอร์สแรกค่ะ เพราะว่าเขาไกด์มาว่ามันจะมีคอร์สต่อไป <laughs> แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะ deep เรามาแบบขนาดไหนนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เปิดคอร์สเนี่ย โอ้ ไม่เคยให้เวลากันได้เลย ไม่เคยให้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมใจ แต่ว่าอย่างน้อยคือมันเป็นประสบการณ์ที่เราเราเรียนรู้มาแล้วมันเผชิญหน้าด้วยประสบการณ์ตรง เพราะงั้นมันก็เลยทำให้เราเปิดคอร์สได้โดยที่มันมันเหมือนเป็นองค์ความรู้จากข้างในด้วยส่วนหนึ่ง และเป็นการตกผลึกจากเส้นทางที่เราเจอด้วยส่วนหนึ่ง มันเหมือนไทม์ไลน์ทุกอย่างอ่ะมันถูกจัดสรรเอาไว้หมดแล้ว แล้วคอร์สนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดในช่วงเวลาไม่กี่วัน แต่มันเกิดมาระยะเวลาเป็นปีๆที่เราเรียนรู้มา และ Lightworker นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาหาความรู้อะไรเลย นอกจากการศึกษาตัวคุณเองให้ถ่องแท้ Lightworker จะฉายแสงได้ก็ต่อเมื่อ คุณเห็นแสงสว่างภายในของคุณอย่างชัดเจน แล้วแสงนั้นแหละที่คุณจะส่งให้กับคนอื่น เพราะงั้นอย่าเพิ่งไปควานหาภารกิจ ที่จะช่วยโลก คุณต้องเริ่มต้นภารกิจที่จะช่วยเยียวยา ความเจ็บปวดเด็กน้อยในใจ สัญญาเก่าๆ จิตใต้สำนึกของคุณก่อน แล้วทุกอย่างมันจะเป็นไทม์ไลน์ที่ตอบโจทย์ในอนาคตของคุณ อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณ ทักทายกันมาถามคอร์สเรียนนะคะ เริ่มต้นเรียนได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพราะเราเปิดคอร์สพร้อมกับ Facebook ที่เตรียมข้อมูลเอาไว้แล้ว วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที คอร์ส เจ็ดเจ็ดเจ็ด Awareness ตระหนักรู้ตัวตนค่ะ ก้าวต่อไปในเส้นทางของการตื่นรู้ด้วยกันนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราคือคนที่ผลักดันตัวเราเองได้ดีที่สุด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะงั้นคุณจึงจำเป็นที่สุดที่คุณจะต้องเข้าใจรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง ก้าวต่อไปด้วยกันในเส้นทางมิติที่ห้าค่ะ แล้วทักทายกันมาทาง ไลน์ แอด แล้วก็ข้อมูลที่ใส่เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันที่ปลายทางของมิติที่ห้า สวัสดีค่ะ